เหรียญเซี่ยวรัชกาลที่ห้าพระสยามเทวาธิราช เนื้อทองแดง เริ่มปีการผลิตแรก จศหนึ่งสองสี่เก้าตรงกับพศสองพันสี่ร้อยสามสิบ เป็นแบบพระเศียรกลับ ปีการผลิตปีที่สองเป็นแบบพระเศียรตรง รศ หนึ่งศูนย์เก้าตรงกับพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ปีการผลิตปีที่สาม พระเศียรกลับ รศ หนึ่งหนึ่งสี่ตรงกับพศสองพันสี่ร้อยสามสิบแปด รศ หนึ่งหนึ่งห้าพระเศียรกลับ รศ หนึ่งหนึ่งห้าตรงกับพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ปีการผลิตปีที่ห้าเป็นแบบพระเศียรกลับ รศ หนึ่งหนึ่งแปด ตรงกับพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ปีการผลิตปีที่หก เป็นแบบพระเศียรกลับ เป็นปีการผลิตเดียวที่ผลิตที่โรงกษาปณ์สิทธิการกรุงสยาม รศ หนึ่งหนึ่งเก้า ตรงกับพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสามเป็นตัวติดที่ผลิตน้อยที่สุด ปีการผลิตปีที่เจ็ด เป็นเหรียญ พระเศียรกลับ รศ หนึ่งสองหนึ่ง ตรงกับพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ปีการผลิตปีที่แปด พระเศียรตรง รศ หนึ่งสองสอง ตรงกับพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ปีการผลิต ปีที่เก้าเป็นปีสุดท้าย เป็นแบบ พระเศียรกลับ รศ หนึ่งสองสี่ ตรงกับพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เหรียญรุ่นนี้ มีอายุ ตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบปีคือปีสุดท้ายที่ผลิตก็คือปีสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปดก็คือรศหนึ่งสองสี่ และก็มีอายุมากที่สุดก็คือปีการผลิตแรกก็คือจศหนึ่งสองสี่เก้าซึ่งตรงกับพศสองพันสี่ร้อยสามสิบ มีอายุหนึ่งร้อยสามสิบแปดปี และเหรียญรุ่นนี้ได้นำมาใช้ครั้งแรกเมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์สองพันสี่ร้อยสามสิบ และเลิกใช้วันที่สามพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นเหรียญขนาดใหญ่ที่สุด เพราะมี สาม ขนาดก็คือขนาดเสี้ยวก็คือรุ่นนี้ ขนาดอัดและเป็นขนาดกลาง และขนาดเล็กที่สุดก็คือขนาดโสรส เหรียญรุ่นนี้มีเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบ มิลลิเมตร ความหนาของเหรียญ สอง มิลลิเมตร และน้ำหนักเหรียญ สิบเอ็ดจุดสองสี่ กรัม จะมีเพียงปีรศหนึ่งหนึ่งเก้า เท่านั้นที่มีน้ำหนักเพียง สิบจุดเก้ากรัม ก็ฝากทุกท่านแชร์เป็นข้อมูลให้กับนักสะสมครับ ขอบคุณมากครับ